เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
อะไรอะไรใส
เอามาดิ เอามาดูดิอะไรเป็นก้อนอ่ะเหี้ยก้อน
เอามาดูได้ไหมได้ไหมเพื่อนละอะไรอะไร
เป็นก้อนเหมือนสารส้มเลยอะไรวะ เนี่ย ดูดิมาดู I get get what is somebody get met get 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 เรามา get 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 ยิงอะไรเรามา get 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 ขวาขวากระดิกดิกขวาซ้ายกระดิกดิกตาก็เริ่มหยิกหยิกยุกยิกยุกยิกตาเริ่มขมิบมิบมิบตาเริ่มขมิบตุบติบขวาขวามันดุกตะกระดุกดุกกระดิกจิบ One is some get get I want get get I like get get I like get ยิ่งกว่า I like เป็ด get
โอ้
get
โอ้
กระดิกิ get กระดิกิ
โอ้
get กระดิกิ
โอ
get get get
้
กระดิกิ get กระดิกิ get now กระดิกิ get กระดิกิ get now กระดิกิ get กระดิกิกระดิ Let's go get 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 get
Double kill.
Remix remix yo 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 กู want get get มึง want get get มึงมีตังค์เท่าไหร่กูก็ get หมด get กูก็ get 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 มึงก็ก่อ get get มึงก็กล่องเคล็ดเพราะกูนั่น get กูก็ get มึงก็ get get แล้วใครจะไม่ get get ไรสัตว์กูเฟี้ยงมึงด้วยมันเล็ดเลยไอ้สัตว์มึงพูดภาษาไทยได้ไหมไอ้ควายพูดภาษาเอราบิกต่อยหน้าขยิบ ไอ้ควายไอ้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 ควาย get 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 ได้ไหมกู like get get กูชอบ get get กาดิกิ get get กู like get กาดิกิ get บูมกาดิ get กาดิกิ get บูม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 อ่ะ remix remix ไปล้างโจก่อนไอ้เหี้ย
Headshot.